ฮัลโหลค่ะ มาต่อกันที่ธาตุลมนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ มาค่ะ ส่องคนรักเก่าธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณมันเป็น timeless นะคะ ฟังได้ตลอดเพราะว่านางฟ้าไม่ได้ fix ว่าวันไหนเดือนไหนถึงเมื่อไหร่นะคะ ใครที่แบบว่าเข้ามาฟังก็นะ เลิกลากับใครมาอยากฟังก็รับพลังงานบวกไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใช้พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ส่องคนรักเก่า How are you ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ลมเมถุนตุลกุม เรามาดูซิว่าคนคนนั้นเนี่ยที่เลิกลากันไปจบกันไปกับคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ พลังงานใบแรก Oh my god Six of Pentacles เขาคิดและรู้สึกยังไงหรอ ยังคิดถึงเธอ ยังคงอยากให้ อยากให้เธอมีความสุข แล้วก็อยากให้เธอรู้ว่าเราก็ต้องการความสุขจากเธอ พลังงานของคนเกิดเดือนมิถุนายน คุณอาจจะเกิดเป็นราศีเมถุนหรือตัวตัวคุณเองธาตุลม อาจจะดิวกับคนเกิดธาตุลมด้วยกันนะคะ Six of Pentacles เรายังอยากให้เธอมีความสุข แล้วก็อยาก support เธอเหมือนเดิม พลังงานคือเขาหวังดีกับคุณค่ะ ตอนนี้เขายังคงหวังดี ยังคงห่วงหา แล้วก็อยากเปย์อยากมอบความสุขให้คุณ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าการจบกันไปเลิกลากันไปแล้วเป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรกันไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันไม่ได้ ก็กลับมาเป็นคนของใจเหมือนเดิมนะคะ คุณอาจจะมองว่าแบบ นางฟ้าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้หรอก แต่ว่าแฟนเก่าของคุณเนี่ยยังหวังดีแล้วก็ยังอยากแบบว่าให้สิ่งดีๆกับคุณอยู่นะคะ เขาไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดคุณเลยค่ะ สิ่งไหนที่คุณทำไว้กับเขาเขาลืมไปหมดแล้ว เขาอยากบอกว่ามาเรามาเริ่มกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ไหมธาตุลมน่ารักเชียว มีใครบางคนที่จบไปกับคุณอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หวังเฝ้ารอว่าคุณจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่ หรือเขาติดต่อมาได้ไหม คุณจะยังเปิดใจให้เขาได้ไหมนะคะ นี่คือส่องคนรักเก่า How are you ธาตุลมพลังงานใบแรกคือ มีการ return ของคนเก่า มีแบบว่าต่อมต่อมความคิดถึงของใครบางคนที่จบไปอยากกลับมาในชีวิตคุณนะคะ Six of Pentacles นะคะ ไปต่อนะคะส่องคนรักเก่า How are you ธาตุลมเนี่ย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอ๋อ Queen of Cup คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดแล้วรู้สึกว่าเขามองคุณน่ะเขาเลิกคิดถึงคุณไม่ได้ เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ พลังงานของราชินีถือถ้วยคนนี้กำลังแบบว่าฝังจิตฝังใจ คุณอาจจะทำให้ใครบางคนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูฝังจิตฝังใจกับคุณ ลืมคุณไม่ได้ คุณยังคงงดงาม คุณเก่งฉลาดเฉียบ มีองค์ความรู้คุณแน่น คุณแบบว่าเป๊ะทุกทุกองศา คนคนนี้นะคะเลยรู้สึกว่าความเป๊ะ ความฉลาด ความเฉียบทุกองศาของคุณเนี่ย จะมีใครที่เข้าใจคุณเหมือนเขา คล้ายๆว่าเขารู้ว่าไม่มีใครกล้าจีบธาตุลมหรอก ธาตุลมเนี่ยเป็นคนเก่ง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงรักอิสระ เป็นผู้นำ เก่งทุกสิ่งทั้งเรื่องงานเรื่องแบบ connection เขาเลยรู้สึกว่าเขานี่แหละจะเป็นเลขาให้คุณเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ เขาอยากกลับมานะคะ ธาตุลมคนเก่ามองคุณเลอค่ามาก อยากกลับมาเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ แบบ ปกป้องคุณแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ อยู่ที่ว่าคุณอยากจะรับโอกาสนี้จากเขาไหมนะคะ คือคุณกับเขาอาจจะแบบว่า ต่างคนต่างเก่งอะเลยรู้สึกว่าขิงกันอะแบบต่างคนต่างมีอีโก้ไม่ยอมลดลาวาศอก แต่ตอนนี้เขายอมลดลาวาศอกเพื่อคุณแล้วนะคะ คนรักเก่าอยากกลับมาง้อคุณค่ะธาตุลมค่ะ ไปต่อนะคะส่องคนรักเก่า How are you แฟนเก่าคิดยังไงกับคุณ คนเก่าที่จบกันไปคิดยังไงกับคุณ โอ้ พลังงานคือเหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน ใช่ เมื่อก่อนคุณอาจจะเหนื่อยใช่ไหมที่คบกับเขา คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมราศีตุล พลังงานคือคนเก่านะคะ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบกรับทุกสิ่งอย่าง เหนื่อยไหม ตอนนี้เขามองเขาส่องมาที่คุณ คุณน่ะเหนื่อยเรื่องงานหรอ เรื่องเงินหรอ หรือว่าภาระครอบครัว หรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยหย่าร้างนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วอะค่าเทอมลูกพอไหม เดี๋ยวพี่คอย support ให้เอาไหม พลังงานคนเก่านะคะ มองมาที่คุณตอนนี้รู้สึกสงสารห่วงใยแล้วก็หวังดีแล้วก็อยากช่วยเหลือคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะหยิ่งผยองจองหองใส่เขาแค่ไหน ถ้าหากว่าคุณรับสิ่งที่เขามอบให้ เขาก็ยินดีแล้วก็หวังดีกับคุณนะคะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณเหนื่อยมากๆ ธาตุลมคุณแบบกำลังแบบแบกรับอะไรอยู่ บอกเขาสิ คงไม่ใช่เรื่องของเขานะ ใครบางคนคนเก่าส่องสำเบิงแล้วก็อยากมอบสิ่งดีๆให้คุณอยู่นะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยโทรหาเขากิ้งเดียว take action หาเขาเลย เขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้ในบางเรื่องนะคะ งานหนักที่คุณรับอยู่ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเธอพักผ่อนบ้างนะ เราเป็นห่วงนะ ใครต่อใครมองว่าเธอเก่ง เธอฉลาด เธอบอกว่าเอาอยู่ จริงๆแล้วร่างกายสุขภาพสำคัญที่สุดนะ นี่ค่ะ พลังงานคนรักเก่า แฟนเก่า คนเก่าห่วงคุณมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคิดถึงมากๆด้วยค่ะ ราศีตุล ราศีเมถุน แล้วก็มีไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่คุณดิวอยู่นะคะ ไปต่อค่ะ ส่องคนรักเก่าชาวธาตุลม Five of Cups พลังงานคือใครบางคนเจ็บปวด เพราะว่าคุณเลิกลาคุณปล่อยมือคุณทิ้งเขา ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาขาดแคลนค่ะ Five of Cups คุณอาจจะดิวความสัมพันธ์กับธาตุดินราศีพฤษภผู้หญิงผู้ชายหมายเลขห้าอยากกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาขาดแคลนความสุข ขาดแคลนความมั่นใจ ขาดแคลนความแบบว่าสมบูรณ์แบบในชีวิต ตอนนี้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณเปิดใจให้ใครคบกับใครหรือยัง แต่มีพลังงานของราศีพฤษภกำลังทวินหาคุณอยู่ คิดถึงคุณต่อให้เลิกลากันไป ห้า วัน ห้า สัปดาห์ ห้า ปี รักมา ห้า ปี จบกันไป ห้า ปีแล้วเขาก็ยังคงไม่ลืมคุณเลยนะคะ มีใครบางคนไม่เคยลืมคุณเลย แม้ว่ามันจะจบกันไปแบบ ห้า เดือน ห้า ปี ห้า สัปดาห์แล้วก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินราศีพฤษภนะคะ ไม่เคยลืมเธอเลยนะ ลมนะ ธาตุลมก็เหมือนแบบว่า เหมือนแบบเบื่อแล้วอะกับความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ อยากหันมารักตัวเอง คนเก่าเลยรู้สึกว่าแบบคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆเลยนะ พลังงานคนเก่าธาตุลมมองว่าคุณเป็นคนที่ปิดกั้นทุกสิ่งอย่างไม่เปิดใจ ขนาดมีปัญหามากมาย คุณยังพยายามที่จะฝ่าวิกฤตให้เป็นโอกาสไปได้นะคะ โอ้ พลังงานของ King of Pentacles พลังงานของมีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยากหาคุณอยากเจอคุณอยากช่วยเหลือคุณจริงๆแหละ พลังงานตอนนี้คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์หรือว่าจบไปแล้ว พังไปแล้วกับคนเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่เขาคนนี้นะคะ มีตังค่ะ สวยมีตังหล่อมีตังช่วยเหลือเธอได้นะ เราอาจจะมองเธอผิดไปอะธาตุลม แต่ตอนนี้เราอยากช่วยเหลือเธอ ใครบางคนอยากกลับมา support offer ช่วยคุณเรื่องเงินทองนะคะ ตอนนี้ภาระของคุณอาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องเงินอยู่หรือเปล่าธาตุลม มีใครบางคนรอการ take action ไปของคุณแล้วก็อยากช่วยเหลือคุณเรื่องเงินอยู่นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูป๋าสปอร์ตใจดีซอสปอร์ต